Where Power Quality Equipment Installed จะติดตั้งอุปกรณ์ที่ใช้ปรับปรุงคุณภาพไฟฟ้าที่ไหนดี เป็นที่ทราบกันดีว่า พลังงานสูญเสียที่เกิดกับหม้อแปลงไฟฟ้ามีค่ามากที่สุดในระบบไฟฟ้า เราสามารถติดตั้งได้ถึง สาม จุดด้วยกัน คือ จุดแรกคือที่ตู้ MDB ส่วนมากจะติดตั้งอุปกรณ์ที่นี่ เช่น หนึ่ง Intelligent Capacitor เพื่อปรับปรุงค่า Power Factor ให้มีค่าใกล้ หนึ่ง ที่สุด สอง Static Var Generator เป็นอุปกรณ์ทำงานร่วมกับ Intelligent Capacitor เพื่อปรับปรุง Power Factor ให้เป็น หนึ่ง สาม Active Harmonic Filter เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กำจัดกระแสฮาร์โมนิกตั้งแต่ลำดับที่ สอง ถึง ห้าสิบ ทำให้ลดกระแสฮาร์โมนิกรวมให้น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ สี่ Anti Harmonic Intelligent Capacitor เป็น Intelligent Capacitor ที่มี Detune Inductor ติดตั้งอยู่ภายใน ห้า Power Compensation Controller หรือเรียกว่า Power Factor Controller นั่นเอง จุดที่ สอง คือที่ตู้ ดี บี หรือตู้ควบคุม Control Panel เช่นตู้ เอ ซี Variable Speed Drive ที่ใช้ปรับความเร็วและควบคุมการทำงานของมอเตอร์ เป็นที่ทราบกันดีว่าอุปกรณ์ เอ ซี Drive จะสร้างกระแสฮาร์โมนิกที่มีค่าสูง ทำให้เกิดพลังงานสูญเสียทั้งสายไฟและหม้อแปลงที่มีค่าสูงมาก และยังรบกวนการทำงานของระบบ Instruments ต่างๆ ที่ใช้วัดสัญญาณและส่งสัญญาณไปควบคุมการทำงานของเครื่องจักร ดังนั้นควรติดตั้ง Active Harmonic Filter ที่จุดนี้จะดีที่สุด ส่วนที่ตู้ MDB จะติดตั้ง Active Harmonic Filter ด้วยเพื่อลดกระแสฮาร์โมนิกรวมให้มีค่าน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ จุดที่ สาม ที่ใกล้ๆมอเตอร์ สามารถติดตั้ง Intelligent Capacitor เพื่อจ่าย Reactive Power ให้กับมอเตอร์โดยตรง เพื่อลดกระแสในสายไฟ เน้นเฉพาะมอเตอร์ขนาดใหญ่ และมีสายไฟค่อนข้างยาว เพื่อใช้ลด Cable Loss หรือพลังงานสูญเสียที่สายไฟนั่นเอง Power Quality and Energy Saving Product ของอุปกรณ์ที่ใช้ปรับปรุงคุณภาพไฟฟ้าว่าแต่ละตัวมีหน้าตาเป็นอย่างไร และขนาดกำลังไฟเท่าไหร่ ตัวแรก Intelligent Capacitor ชนิด สาม เฟส แบ่งเป็น สอง รุ่นหลักๆ คือรุ่น วาย ดี จี เอฟ ที่ capacitor ต่อเป็นวงจร Star และ วาย ดี ซี เอส ที่ต่อเป็นวงจร Delta มีสวิตช์ตัดต่อเป็นแบบ Zero Crossing Switch รุ่น Star ในหนึ่งวงจรจะมีสวิตช์ตัดต่อ สาม ตัวเป็น หนึ่ง เฟส มีสวิตช์หนึ่งตัว ถ้าเป็นรุ่น สอง วงจรก็จะมีสวิตช์หกตัว รุ่น Delta จะมีสวิตช์ตัดต่อ สอง ตัวต่อ หนึ่ง วงจร ถ้าเป็นรุ่น สอง วงจรจะมีสวิตช์ตัดต่อ สี่ ตัว ตัวที่ สอง เป็น Active Harmonic Filter เป็น IGBT Technology มีขนาด สามสิบห้า เอ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ เป็นแบบ Tower และ Rack ตัวที่ สาม Static Var Generator มีขนาด ยี่สิบห้า kVAR ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ kVAR เป็นแบบ Tower สำหรับรุ่น Mini ยี่สิบห้า kVAR และแบบ Rack สำหรับรุ่น สามสิบ kVAR ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ kVAR ตัวที่ สี่ Anti Harmonic Intelligent Capacitor ขนาด ห้า kVAR ถึง ห้าสิบ kVAR มี Detune Inductor เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวที่ ห้า Three Phase Imbalance Compensation ชื่อย่อว่า เอส พี ซี มีขนาด สามสิบห้า kVAR ถึง หนึ่งร้อย kVAR ตัวสุดท้าย Power Compensation Controller เป็นตัวควบคุมการทำงานของ Intelligent Capacitor ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของ Power Quality Product ที่ใช้สำหรับปรับปรุงประสิทธิภาพระบบไฟฟ้าในโรงงานของท่าน เพื่อลดการสูญเสียพลังงานที่เปล่าประโยชน์ เมื่อท่านสามารถบริหารจัดการได้ดี การประหยัดพลังงานก็เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน